สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาพามาหน้านะคะ เกษตรเพิ่นอยากได้รูปอีกแล้วค่ะมื้อนั้นคือลงไปแล้วเนาะหรือว่ามันบ่เข้าบ่นี่นะคะ ตอนนี้ยังบ่ฮอดไสอยู่สิเอามอเตอร์ไซค์ไปสิได้บ่คะสิบ่ตกคันแท่นาบ่นี่ย่างไปบ่ฮอด ไปได้บ่เอานี่น้ำข่อยคือขี้คร้านย่างเอาย่างไปก็ได้ เอาโอ้ยหกโพดขับมานี่ก็สิตกคันแท่นาแล้วเนาะ โอ้ยข่อยย้านข่อยบ่กล้าลงทงย้านอีหลีพี่น้องย้านยาคายา <laughs> ข่อยบ่ย้านข่อยก็ย้าน โอ้ยเป็นน้ำโอ้ยสิไปจั่งใดล่ะ เบิ่งแหน่ทางไปนะขี้ตมทั้งเบิดโอ้ยอากาศดีอยู่นะคะ เสียงนกกะจิบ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 อยู่ โอ้ คือไก่แท้โอ้ ไปยากแท้วะโอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องหันมาทางนี้ก็สิเห็น วิวท่อประปานะคะ เป็นน้ำบาดาลนี่แหละค่ะเพิ่นส่งมา มีแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาให้ประชาชนใช้โครงการรัฐบาล โอ้ยข่อยคือเมื่อยแท้ไสวะ เมื่อแล้วพ่อลุง โอ้ย บ่ไหวเด้ เมื่อยแบบนี้บ่ไหว ไปบ่ฮอดเด้นี่ น้ำมันลึกแหม เฮ็ดจั่งใดอะ ป๊าด คันนามันบ่แม่นของง่ายเดะนี่ สิไปฮอดบ่ล่ะ โอ้ย คือเมื่อยแท้ ยาม ยามแล้งสิ เสียงเครียดเครียด โอ้ย เบิ่งเบิ่งตีนข้อยพี่น้อง โอ้ สภาพ สภาพ มานามันมาบ่ได้ โอ้ย นี่แหละเขาเอิ้นเกษตรกรบ่เต็มคันนะ บ่ได้ไปทางพู้นเว้ย ขับรถขึ้นไปทางพู้น ริมห้วยพู้น โอ้ย สิฮอดแล้ว โอ้ย พู้น ต้นไม้ดำดำพู้น ย่างธรรมดาสิบ่ว่าหยังเด้อนี่ ย่างอยู่ขี้ตมเลย เบิ่งเสียงย่างเลยค่ะ โอ้ <laughs> หน้าตรงนี้กับปูหลายนะคะ แต่บ่เคยมาหาดอกวะ สิฮอดแล้วล่ะ รีบๆอยู่เด้ไกล นี่มันหยัง เฮ้ยปลาปลาปลา ปลาบอน ปลาบอนอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆนะ ทงไฮ่ทงนาเดี๋ยวนี้ เพิ่นใส่สารเคมีหลายนะ โอ้ ยากยากแท้เนาะ บ่ฮอดเทื่อ โอ้ แค่ย่างจากบ้านมาทงนานี่ หลายปีแล้วนะคะบ่ได้ย่างขี่แต่มอเตอร์ไซค์ พี่น้องก็จะเห็นภาพวินวินในจังน้อยนะคะ คนย่างก็วินแล้ว นี่ เข้านะคะ แนมขึ้นไปทางบ้านบ่เห็นฮอดบ้านเนาะ ต้นไผ่เฮาบังเบิด ว้าย อันนี้บ่แม่นนา บ่แม่นนาเฮานะคะ นาเพิ่น เฮาย่างลัดมา คันแม่นเป็นนาเฮานี่เฮาสิเฮ็ดคันดีๆบ่ได้ยากย่างปานนี้นะ โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้ว โอ้ย กว่าสิฮอดเนาะ มีต้นอันนั้นเด้อ ตายซ้ำเนาะ เวลามีต้นไม้เป็นหยังชาวบ้านเพิ่นคือตัดออกฮู้บ่คะ มันสิมีกามีนกมาจับ มันจะมากินข้าวยามชาวบ้านเพิ่นหว่านลงไปก็บ่ได้กินบ่ได้ บ่เกิด โอ้ยคือเมื่อยแท้ เอ้าฮอดแล้ว อันนี้นะคะ นี่ช่วงนี้จากขั้นนี้ ไปฮอดปูนแนมเห็นขั้นซาเขา ริบๆนะ ขึ้นไปฮอดพูน หิมห้วย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หกจุดสองไร่นะคะอันนี้ มีแค่นี้นะคะ โอ้ยเมื่อย เบิ่งสภาพ เมื่อยหลาย นี่ค่ะ มื้อนี้มาถ่าย รูป ที่หน้านะคะ ไปลง ในแอป ชาวนาค่ะแอปเกษตร ย่างมาตั้งบักไกลไกลพู้นนะ ไกลขนาด อันนี้ไกลๆนี่ก็คือแบบย่างทางกี่ตมนะโอ้ เอาเอาเอา มื้อนี้ก็ ขออนุญาตไปถ่ายรูปกันเด้อ จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ